สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของ อาการมาสำรวจ สำรวจเจ้าของ สำรวจตัวเฮาเองนี่แหละ ว่าถ้า อยาก จะเป็นหมอสูตรเนี่ย จะเป็นได้ไหม เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าอยากรู้ว่าเราจะเป็นหมอสูตรได้ไหม เนี่ย บางคน สงสัยเจ้าของว่าเอ๊ะ สิเป็นไดบ่นอ นะ นะครับ การเป็นหมอสู่ขวัญหรือว่าเป็นหมอเจ้าพิธีทั้งหลายนั้น คนเฮาหลายคนมีความปรารถนา อยากจะ ได้ทำหน้าที่ตรง จุดนั้นบ้าง สิมีโอกาสมีบุญมีวาสนา คือเพิ่นบ่น้อ ในใจนี่อยาก อยากเป็น คิดจังซั่นอยู่ แต่ว่าบางครั้งก็ยังบ่ทันได้มีคำตอบไปกับตัวเองยังบ่ทันกล้าตัดสินใจนะครับ ก็มาฟังเบิ่งว่า ข้อแนะนำหรือว่าข้อสังเกตต่อจากนี้ไป แต่ละคนแต่ละท่านมีคุณสมบัติ พอสิได้ มีโอกาสได้เป็นหมอสู่ขวัญหรือหมอเจ้าพิธีต่างๆในบ่ นะครับ ก็เลยสิเอาหัวข้อนี้มาคุยกัน นะครับเพื่อ ทำความเข้าใจ นะครับเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกัน นะครับเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี่แหละนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราต้องมาถามตนเองก่อนว่า เฮาเนี่ยมีความศรัทธา มีความเชื่อในพิธีกรรมนี่บ่ ว่าง่ายๆก็คือว่าเมื่อเฮาได้รู้ได้เห็นได้เข้าไปร่วมพิธี หรือว่าได้มีความเกี่ยวข้อง ใน พิธี การสู่ขวัญหรือว่าพิธีกรรมต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อเขาร่วมแล้วทำให้เกิดมีความเลื่อมใสศรัทธาบ่ในกิจกรรมหรือว่าพิธีกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเฮาเบิ่งตัวเองซ่อมเจ้าของ ว่าเอ๊ะถ้าจิตใจของเรามันมีความโน้มเอียงมีความเชื่อมีความศรัทธามีความชอบนะ แล้วมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ ทำอยู่ในขณะนั้นนะนะครับหรือพิธีกรรมนั้นนะ เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่มีสาระ นะ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ย มักจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ใจเราเชื่อไหมว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งที่เรายังไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เชื่อไหมว่ามีจริงนะ ถ้าเราเชื่อว่ามีแน่ๆนะ หรือบางคนไม่ใช่ว่าเชื่อแต่บางคนคือสัมผัสได้ด้วยนี่ก็ยิ่งดีนะครับสัมผัสได้ในอีกมิติหนึ่งใน อีกภพหนึ่งหรือว่าใน สัมผัสที่หกอีก ก็ยิ่งทำให้ เรียกว่าเกิด เกิด ทำให้จิตใจของเรามีความเชื่อมีความโน้มเอียงมากอันนี้ก็จะ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าเรามีความเชื่อในพลังแห่งความรักความเมตตาของผู้คนไหม นะเพราะว่าพิธีกรรมต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการ รวมคนนะ รวมคนรวมจิตใจของคนที่มีความเชื่อ นะ เหมือนเหมือนกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าพลังแห่งความรัก ของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยหรือพลังแห่งความเมตตาแต่ของแต่ละคน มันมีอยู่จริง นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง นะถามตัวเองว่าตัวเองมีความศรัทธามีความเชื่อหรือไม่ นะครับ ต่อไปประการที่สอง เรามีความมั่นใจในตนเองหรือไม่ว่า เราเป็นคนที่ ดี มีศีลมีธรรม นะเป็นบุคคลที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนทั่วไปได้ นะ เป็นคนที่มีจิตใจ ละอายต่อการทำชั่ว กลัวบาป เชื่อกฎแห่งกรรม นี่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมีลักษณะจิตใจที่เป็นเช่นนี้นะเป็นพื้นฐานที่ดีมาก สำหรับจะเชื่อมโยง ความรู้สึกหรือว่าเชื่อมโยงพลัง ความเชื่อ นะ ของสิ่งต่างๆนะครับพลังแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นกับผู้คนทั่วไป นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรา มีความเชื่อมีความมั่นใจว่าเราเป็นคน คนที่พอที่จะพัฒนาตัวเองได้อบรมตัวเองได้ให้เป็นแบบอย่างที่ดีได้ แถมยังเป็นบุคคลที่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเหล่านี้เนี่ยเวลาทำหน้าที่มันจะเนียนมาก นะครับมันจะมีพลังมีสมาธิ นะ พูดง่ายๆคือว่าคลื่น คลื่น คลื่นพลังจิตของเราเนี่ยมันจะ มันจะมีพลังแล้วแล้วก็สามารถเชื่อมโยงได้ นะครับนี่คือคุณสมบัติที่สองนะครับว่าเรามีความเชื่อว่าเราเราเป็นคนดีนะมีศีลมีธรรมพอที่จะเป็นแบบอย่างได้ นะเพราะฉะนั้นตรงตัวนี้คือมุ่งไปที่จิตใจนะ มุ่งไปที่จิตใจ ของเราเอง นะครับว่าเราเราสามารถที่จะอยู่ในกรอบในศีลในธรรมได้ ต่อไปประการที่สามนะ พิจารณาตัวเองนะครับประเมินตัวเองว่าเรามีความตั้งใจไหม พร้อมที่จะเรียนรู้ฝึกปฏิบัติ พัฒนาในศาสตร์ศิลป์ ของการสู่ขวัญ หรือการเป็นเจ้าพิธีกรรมต่างๆหรือไม่ นะ ถ้าหากว่าเรา มีความตั้งอกตั้งใจนะพร้อมที่จะเรียนรู้มุ่งมั่นพัฒนา ตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในศาสตร์และศิลป์ ในด้านของการสู่ขวัญหรือว่าการเป็นเจ้าพิธีกรรมต่างๆตรงจุดนี้เนี่ย ก็ถือว่า เป็นคนที่มีคุณสมบัติ ในข้อนี้ ได้อย่างดียิ่งเลย นะครับ ต่อไปประการที่สี่ ประการที่สี่ ประเมินตัวเองว่า เราเป็นผู้ที่เสียสละไหม ชอบให้ทานไหม นะ มีจิตใจที่มีความเมตตากรุณา อยากจะ ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือผู้คนไหมนะ นะเพราะว่าบางทีการมาทำหน้าที่ในจุดนี้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการ เรียกว่าทำงานแบบจิตอาสา นะเป็นงานจิตอาสาเพื่อบริการ ชุมชนบริการสังคมนะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเราไปช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาได้มีความสุขนะ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งนี่ อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่ ที่คิดว่าควรจะได้ หรือบางครั้งไม่ได้หรือบางครั้งเราต้องเป็นคนควักกระเป๋าด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่ จิตอาสาเป็นคนที่ เสียสละ โดยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่หวังลาภยศสรรเสริญ นะครับถ้าหากว่ามีลักษณะ เช่นนี้ก็ถือว่าคุณสมบัติที่สี่ของเราก็ โอเคแล้วนะครับ ต่อไปประการที่ห้า นะ ประการที่ห้าคือเราเป็นคนที่มีความเคารพ บูชานะครูบาอาจารย์ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ นะมีความนอบน้อม อ่อนโยน ต่อครูบาอาจารย์หรือบุคคลที่ ช่วย แนะนำอะไรต่างๆให้ให้เรา นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ นะครับถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญคุณต่อเรา นะครับถ้าหากว่าเรายัง มีความเคารพยำเกรงเชื่อถือครูบาอาจารย์อย่างนี้แล้วเนี่ยก็เชื่อว่า จะเป็น จุดหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ย ได้มีความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องของการทำพิธี ในจุดนี้ได้ นะครับ นี่แหละครับ ก็ถ้าหากว่า มีคุณสมบัติห้าประการอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับ อาจจะมีข้อหนึ่งข้อใดมากน้อยแล้วแต่แต่ว่าสรุปแล้วโดยห้าข้อนี้ ถ้าเราประเมินแล้วมันเกิน เกิน หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับหรือว่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยิ่งเปอร์เซ็นต์มากก็ยิ่งมีโอกาส ว่า เรามีโอกาสที่จะเป็น พราหมณ์สู่ขวัญหรือว่าเป็น พราหมณ์พิธีอะไรต่างๆได้ นะครับ แต่ว่าจะทำได้ดีมากในบทบาทหน้าที่ตรงนั้นได้มากแค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่พรสวรรค์ด้วยนะครับ มีพรสวรรค์แล้วก็จะมีคำว่าพรแสวง พรสวรรค์นั้นจริงๆก็คือของเก่าเราที่เคยสั่งสมมา ในอดีตนะ คำว่าในอดีตอาจจะเป็น ชาติที่แล้วหรือว่าหลายๆชาตินะที่เราสั่งสมมา หรือว่าพูดถึงในชาตินี้ก็ ก็ใช่เหมือนกัน ในชาตินี้เราเคยเรียนรู้เคยได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆซ้ำๆมาตั้งแต่ เกิดตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้ยิ่งดีนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็น สิ่งที่เราสั่งสมมาด้วยเช่นกัน แต่บางครั้งสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมานั้นเนี่ยบางครั้งมันยังไม่ได้มีการพัฒนา ยังไม่ได้มีการฝึกฝนอย่างจริงจัง มันก็อาจจะยังไม่ไม่ ไม่งอกงามหรือว่าอาจจะยังไม่แสดงความ เชี่ยวชาญ แต่เมื่อเรามาให้ความสนใจ ทีหลัง นะและมาฝึกฝนได้ยินได้ฟังเพิ่มเติม มันก็มีความรู้สึกว่าเป็นไวเข้าใจไวทำได้ถูกต้อง นะ นี่แหละเรียกว่าเรียกว่าพรสวรรค์นะครับ ส่วนพรแสวงนั้นก็คือว่าการที่เราต้อง อ่าไม่มีของเก่า ก็คือว่า หรือของเก่าทำมามันยังไม่มากพอ เราก็ต้องมีการขนขวายหาประสบการณ์ นะครับเพื่อให้เราได้สัมผัสในกิจกรรมนั้น นะสัมผัสเข้าไป ทั้งทางในทางกาย ทางจิตใจ นะหรือทางวาจาก็แล้วแต่นะ ทางวาจาก็เหมือนกับว่าก็คือเรามีการฝึกฝนพร่ำบ่นอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เกิดมีความ ช่ำชองเกิดความเชี่ยวชาญขึ้นมา เพราะฉะนั้นคำว่าพรแสวงนี่ก็คือว่าเราต้องเติมเต็มเอาเอง ต้องขวนขวายให้มากกว่าเพื่อนนะ มากกว่าคนอื่น บางคนนี่ไปเรียนด้วยกันหรือไปอบรมด้วยกัน เวลาเดียวกันนี่แหละนะแต่ว่าบางคนนี่ เขาได้ยินได้ฟังเพียงนิดหน่อยเขาก็ไปได้แล้ว นะครับเขาก็สามารถที่จะ ใช้เสียง อะไรต่างๆได้ถูกต้องทำนองอะไรต่างๆก็ได้ แต่บางคนบางบางคนนี่โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ต้องกลับมาฝึกฝน มาฝึกปลือมาท่องมาบ่นกัน โอ้บางคนก็ หลายปีนะหลายปีกว่าจะเข้าที่เข้าทางก็มีนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าพรแสวงก็คือว่าเราต้อง ฝึกปฏิบัตินะหรือว่าค้นหา ครูบาอาจารย์ บุคคลใด ที่จะเป็นครูบาอาจารย์ช่วยแนะช่วยให้คำปรึกษาช่วยฝึกฝนเราได้ เราก็แสวงหาครูบาอาจารย์ นะแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อ เพื่อให้เป็นอีกทางหนึ่งในการช่วยแนะนำเรา นะช่วยประคับประคองเราให้ ให้สู่เป้าหมายให้ได้เป็น นะให้เกิดความเชี่ยวชาญให้เกิดความรอบรู้ นะครับ เพราะฉะนั้นพรแสวงถ้าหากว่าเราทำซ้ำๆมากๆเข้านะครับสุจิปุรินี่แหละ ฟังคิดอ่านเขียนนะครับ ถามเนี่ย ไม่รู้ก็ถาม อ่า ฟังมากๆคิดตามมากๆนะ เนี่ย ก็ฝึกฝึกมากๆเข้าฝึกมากๆเข้า ในที่สุดเมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็เกิด เกิดอะไรวะเกิด เกิดเป็นขึ้นมาพูดง่ายๆเนาะภาษาเราคือมันเป็นมันเป็นขึ้นมา คำว่าเป็นนี้อะไรเป็นนะครับ จริงๆก็คือจิตของเราเองครับที่เป็น จิตของเราจิตของเรานี่ มันสอนได้อบรมได้ มันเปลี่ยนไป ตามที่เขาได้สัมผัสเขาได้เรียนรู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาสัมผัสสัมผัสสัมผัสซ้ำๆซากๆเขาจิตเขาจำได้จำสภาวะได้ นะเมื่อจำได้เนี่ยมันจะ อยู่ในจิต นะครับทำนองอะไรต่างๆมันอยู่ในจิตจิตมันรู้ทำนองไปเลย นะครับเมื่อจิตมันรู้ทำนองไปเองอะไรเองไปเลยเนี่ย บวกกับที่เราได้ฝึกฝน นะครับโดยใช้ กายหรือว่าปากของเราเนี่ยนะนะครับในการพูดในการฝึกในการท่องในการบ่นอะไรต่างๆปากของเราก็จะเกิดความเชี่ยวชาญในการควบคุม ลมควบคุมการคำพูดคำจาอะไรต่างๆให้มันได้ ท่วงทำนองให้มันถูกคำสั้นคำยาว ลมขนาดไหนถึงจะเพราะลมขนาดไหนไม่เพราะลมขนาดไหนถึงจะ แหลมจะเสียงทุ้มเสียง เบาเสียงหนักมันก็จะ เริ่มเข้าใจในการควบคุม นะครับ อวัยวะหรือว่าช่องปากช่องควบคุมเสียงของเรา นะครับระบบหายใจมันก็จะเริ่ม มีความสัมพันธ์ดีขึ้น นะ สอดคล้องกับการออกเสียงหรือเปล่งเสียงออกไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดการพัฒนา นะครับพรสวรรค์พรแสวงยิ่งบวกกันยิ่งดีใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจ ธรรมชาติตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็คงจะวางใจได้ นะครับว่าเราสามารถที่จะ พัฒนาได้ นะ จากคุณสมบัติทั้งห้าข้อนั้นถ้าหากว่ามี นะครับเพิ่มเติมไปพรสวรรค์กับพรแสวงนี่ก็ ทำให้เราสามารถที่จะเป็น พ่อพราหมณ์สู่ขวัญหรือว่าเป็นพ่อพราหมณ์เจ้าพิธีอะไรต่างๆได้ นะครับ เป็นไงครับฟังแล้ว อ่าเป็นตาเป็นน้ำเป็นบอ <laughs> อ่าสู่สู่เด้อเอาใจสู่สำหรับผู้ที่มีความ สนใจหรือมีความเลื่อมใสอยากจะทำหน้าที่จุดจุดนี้เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่ในจุดที่ว่าเนี่ยมันมีน้อยเด้ครับมันมีบ่หลายปานใดเด้ นะครับในหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งก็มีบ่กี่คน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใด นะครับมีความสนใจ นะครับ ใครที่จะศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติ ก็ จง ตั้งอกตั้งใจตั้งปณิธาน และก็เรียนรู้ไปตามที่ผมได้ค่อยแนะนำมา ในหลายๆคลิปนะครับหลายๆคลิป นะให้ฟังไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปไป การฟังแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันเกิดปัญญา เกิดความรู้เกิดความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นอย่างแน่นอน ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอยุติไปเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ